สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมนะช่อง YouTube แอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับมาคำนวณสูตรเก่า ร้อยบนตัวเดียว ให้สมาชิกได้รับชมกันนะครับเป็นสูตรเก่าเดินดี ตัวเดียวเน้นๆเลยงวดที่ผ่านมาผมลงให้จริงเป็นงวดแรกนะงวดที่ผ่านมานะครับลงจริงให้เป็นงวดแรก นะครับ ก็ได้เลขหนึ่งออกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งมาที่หลักร้อยบนนะครับ งวดที่จะถึงนี้ลงให้เป็นงวดที่สอง นะครับลงจริงให้เป็นงวดที่สอง จะได้เลขหลักร้อยบนตัวไหน เดี๋ยว ดูให้มันจบเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้ นะครับเป็นสูตรเก่าเดี๋ยวมาเทียบสูตรใหม่นะครับอันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับลงให้งวดแรกนะหลักร้อยบน ตัวเดียว นะครับ อันนี้สูตรใหม่ อันนี้สูตรเก่านะครับ แต่นะครับเป็นสูตรหลักร้อยบนทั้งสองสูตรเลยเก่ากับใหม่เทียบชนกันนะครับ อ่ะงวดนี้สองสูตรนี้ นะครับหลักร้อยบน ครับจะได้เลขชนกันตัวไหน ฝากติดตามดูให้มันจบกันแล้วกันนะครับหรือสองสูตรนี้ไม่ชนกันนะครับก็ ฝากพิจารณาด้วยอ่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนครับคำเตือนครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ ถูกผิดยังไงก็ว่ากันไปตามสูตรนะสมาชิกนะอ่ะ มาเข้าเรื่องกันฮะเดี๋ยวไปดูสูตรใหม่กันก่อนครับ สูตรใหม่ร้อยบนตัวเดียวลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับเทียบชนกับสูตรเก่าครับ อ่ะงวด ที่หนึ่งนะครับได้เลขสามฮะสามเก้าห้านะครับออกสามเก้าห้าสามนะก็มาที่หลักร้อยบนครับมาที่หลักร้อยบน ถูกงวดที่หนึ่งนะครับ ร้อยบนตัวเดียวนะครับสูตรใหม่ <coughs> สำหรับสูตรนี้นะ งวดที่สองฮะสูตรได้เลขหกตัวเดียวฮะหลักร้อยบนพออกหกศูนย์สาม หกมาที่หลักร้อยบน ถูกงวดที่สอง ถูกงวดที่สอง ต่อกันงวดที่สามฮะ หลักร้อยบนตัวเดียวได้เลขหกครับพนออกสองหกนะ หกครับก็มาที่หลักร้อยบน แถมหลักหน่วยด้วยนะฮะ อ่ะถูกเป็นงวดที่สาม อ่ะก็กราบขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่ยังให้การติดตามช่องแอดทรนักคำนวณอยู่ นะครับด้วยดีเสมอมานะทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับสูตรก็ใครชอบสูตรไหนก็จัดไปนะฮะสูตรผมลงให้ทุกวันนะครับ ฉะนั้นมันหลายสูตรแน่นอนนะครับ ก็ให้สมาชิกเลือกเอานะครับจุดประสงค์ของผมก็คืออยากให้สมาชิกคิดเป็นทำเป็นนั่นเองนะครับ นะผมมีวิธีทำช่วงท้ายผมมีวิธีทำให้ทุกสูตรนะฮะใครที่ชอบสูตรก็เตรียมแคปสูตรไปได้เลย เอาต่อกันงวดที่สี่ฮะสูตรร้อยบนตัวเดียวเลขสี่พนออกสี่แปดหนึ่งนะครับ สี่ มาที่ ร้อยบนนะครับ เอามาต่อกันงวดที่ห้านะครับ งวดที่ห้านะครับหลักร้อยบนตัวเดียวได้เลขห้าฮะ ก็ดอกห้าเก้าแปด ห้า ก็ มาที่หลักร้อย ถูกเป็นงวดที่ห้านะครับ ไปต่อกันงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรหลักร้อยบนตัวเดียวฮะได้เลขหนึ่งฮะ หนึ่งมาที่หลักร้อยฮะแถมหลักสิบด้วย เอาเฉพาะหลักร้อยนะครับร้อยมาที่เลขหนึ่งนะครับ หลักร้อยบนนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มเลยสูตรนี้ครับ <coughs> อ่ะ ไปต่อกันฮะงวดที่จะถึงนี้นะครับ ได้เลขตัวไหนนะครับได้เลขตัวไหนไปดูวิธีทำกันฮะ เนี่ยวิธีคิดวิธีทำนะสมาชิกนะก็แคปสูตรไปได้เลยนะครับ ร้อยบนสูตรใหม่นะครับลงให้งวดแรกสำหรับสูตรนี้วิธีทำฮะนำหลักหมื่นบวกกันสามครั้งบวกหลักพันหนึ่งครั้ง บวกร้อยบนสองครั้ง แล้วก็บวกสิบล่างอีกสองครั้ง ครับ บวกกันได้เท่าไหร่นะครับมาบวกเลข อ่า แล้วก็มาบวกหลัก เอาใหม่ฮะเอาใหม่ นำหลักหมื่นบวกกันสามครั้งบวกพันหนึ่งครั้งบวกร้อยบนสองครั้งบวกสิบล่างสองครั้งแล้วก็บวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกสองหกที่นะครับ อ่ะบวกกันดูแปดแปดลงท้ายเลขหกนะครับหกบวกแปดลงท้ายเลขสี่ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ สี่บวกหนึ่งนะครับสี่บวกหนึ่งก็ลงท้ายเลขห้า ห้าบวกหนึ่งลงท้ายเลขหก หกบวกหนึ่งลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งลงท้ายเลขแปด แปดบวกสามลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ลงท้ายด้วยเลข สามฮะร้อยบนงวดนี้สูตรได้เลขสามฮะสูตรนี้สูตรใหม่นะครับ อ่ะได้เลขสามฮะ ใครชอบสามก็พิจารณาเอานะครับ ร้อยบนครับ งวดประจำวันที่ สิบหกทับห้าทับหกเจ็ดอ่ารอลุ้นกันฮะสาม จะมาไหมสูตร ใหม่นะครับอ่าไปดูไฮไลท์ในคลิปนี้สูตรเก่าฮะนี่ฮะ เข้าจริงตามนี้ใครที่ในติดตามช่องแอดทรนักคำนวณเห็นแน่นอนแล้วก็มีสมาชิกขอมาเยอะมากๆสำหรับสูตรนี้ร้อยบนตัวเดียวได้เลขหนึ่งครั้งงวดที่ผ่านมาครับ ผลออก <coughs> หนึ่งหนึ่งหกฮะ หนึ่งฮะ มาที่หลัก ร้อยบนฮะแถมหลักสิบด้วยแต่ก็เอาเฉพาะหลัก ร้อยบนนะครับ ลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกนะครับถูกฮะ ร้อยบนตัวเดียวเนียวเพียวๆเน้นๆเลยอ่างวดนี้สูตรเก่าได้เลขตัวไหนร้อยบนตัวเดียวนะครับไปดูวิธีทำไปพร้อมๆกันนะสมาชิกนะ <coughs> เนี่ยวิธีทำอันนี้ของงวดที่ผ่านมาอันนี้ของงวดนี้ นะครับใครที่อยู่ในช่องแอดทรนักคำนวณให้เห็นนะครับสูตรนี้นะครับนะไม่ใช่ว่าแม่นหลังหวยออกนะครับ ก็ลงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกได้เลขหนึ่งนะครับออกหนึ่งหนึ่งหกงวดนี้วิธีทำฮะร้อยบนตัวเดียว นำหลักสิบบนหนึ่งครั้งนับ บวกหลักสิบสาม ตัวหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสามครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกหกหกที่สมาชิกนะ อาบวกกันดูฮะหนึ่งบวกศูนย์ลงท้ายเลขหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามลงท้ายเลขสี่ สี่บวกสามลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดบวกสามลงท้ายด้วยเลขศูนย์ศูนย์บวกหกคงที่ครับลงท้ายด้วยเลขหกฮะสูตรนี้อ่า สูตร แยกกันเลยฮะงวดนี้ นะครับ สูตรเก่านี้ได้เลขหกนะครับหลักร้อยบนนะครับอันนี้สูตรเก่า ได้เลขหกนะครับ สูตรใหม่นี้ได้เลขสามฮะอ่าตัวเลขไม่ชนกันแล้วนะ อ่าเดี๋ยวมาเทียบชนให้นะครับ ชอบสูตรเก่าสูตรใหม่จัดไปอ่ะงวดนี้นะครับ สูตรเก่านะครับได้เลขหกคอรอนะครับตัวเดียวมาไม่มาไม่รู้อ่าอันนี้ก็คือทำตามสูตรนั่นเองงวดที่ผ่านมาผมก็ทำตามสูตรมาไม่มาไม่รู้เหมือนกันได้เลขหนึ่งเผอิญมันมานะครับ งวดนี้ มาไม่มาไม่รู้อีกครับ เผอิญมันได้เลขหกจะมาหรือเปล่าเนี่ยก็พิจารณาเอาสูตรเก่างวดประจำวันที่สิบหก ทับห้าทับหกเจ็ดอ่ารอลุ้นกันนะครับหกสูตรเก่าร้อยบนตัวเดียว อ่าใครชอบสูตรเก่าคือเลขหกฮะใครชอบสูตรใหม่ก็คือเลขสามอ่าอ่ะ เนี่ยชนกันทุกงวดงวดนี้ไม่ชนกันสองสูตร อ่าหลักร้อยบนเนี่ยอ่าเทียบชนให้อ่าไม่ชนกันนะครับ สูตรใหม่ได้เลขสามสูตรเก่าได้เลขหก อ่าใครชอบเก่าชอบใหม่จัดไปอันนี้อันนี้สูตรเก่าอันนี้สูตรใหม่อ่าหลักร้อยบนเทียบชนกันสองสูตรนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ส่วนตัวผม นะครับผมพูดตรงๆว่างวดที่จะถึงนี้หลักร้อยบน นะผมเน้นไปที่เลขคี่นะครับเน้นไปที่เลขคี่นะครับฉะนั้นเลขคี่ก็คือสูตรใหม่นี่เอง นะ เลขสามครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ